โอเค
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้เป็นเพลงของ YouTube นะฮะ
อันนี้คือใช้ตู้เดียวนะครับ
เราสามารถเปิด volume ได้2ตัวเลยแหละ
ใช่ครับ volume อันนี้เราจะแยกเล่นเป็นเสียงกลางกับเล่นเป็นเบส
อ่า อ๋อ
อ๋
นะครับ
ก็คือแม้แต่ลำโพงซีกเดียว
อ
ใช่ครับผม
อืม
คือ power เนี่ยคือเหมือนว่าตัวหนึ่งคุมเบส
คุมเบส
คุมเบสอ๋อ
ตัวหนึ่งคุมกลางแหลม
อีกฝั่งนึงคุมกลางกลางแหลม
อ๋อได้ด้วย
ได้ครับตัวนี้
อ๋อเนี่ยอย่างนี้นะฮะก็คือปกติเขาจะซ้ายขวาอันนี้คุมเบสแบบนี้
ใช่ ใช่ครับผม
โหแค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
อย่างตัวเนี้ยดอก15คู่เดียวเนี่ยเราเล่นแค่ข้างเดียว
ครับผม
เออ
นะครับผม
โอ้โห แล้วระวังช่องเสียบไมค์มันเสียนะ
อันนี้เราเล่น แค่เดียว
เนี่ยช่องไมค์เสียแย่นะเสียงดับเลยนะเอาไปใกล้ๆอ่ะ ชัวร์เปล่าอันนี้ GoPro ชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์นี้
ฮะเนี่ยผมของผมเนี่ยชัวร์นะกล้องผม
อ่ะ
อันนี้เราเล่นแค่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
อันนี้เล่นแค่นี้
เออ
อันนี้คู่เดียวนะครับเดี๋ยวลูกค้าหาว่าใช่ตัวหรือเปล่า
อันนู้นไม่เกี่ยวอันนู้นไม่เกี่ยว ไอ้ฝั่งนี้ไม่เกี่ยว แค่นี้นะฮะแค่นี้ ช่วยเฮีย นี่หันออกเดี๋ยว ช่วยเฮียนะ ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะฮะตัวนี้ไม่เกี่ยว ไม่มีสายต่อนะไม่มีสายต่อ ฟังเนี่ยจะเป็นข้างๆตรงๆเนี่ยได้ยินหมดเลยนะฮะได้ยินชัดเนาะ
ขนาดไมค์เดียวนี่ยังหลังคายังสะเทือน
ฮะ นี่ยืนข้างๆยืนตรงนี้แบบไม่จำเป็นต้องตรงหน้าตรงเนาะ
หน้าออกหน้าเปิด
ฮะ อ่ะต่อเลยชุดนี้
อันนี้เป็นชุด 15 BV ครับ เป็นชุด 2x2
ชุดเลยนะ15
15 BV ครับ
ชื่อชุดเหรอ
ใช่ครับผม
ชื่อชุดว่า15 สมมติ
15 BV ครับ
ลูกค้าอยากได้ก็ต้องบอกว่าชื่อชุด15 BV
ใช่ครับผม 15 BV ใช่ครับผม
BV เนาะอ๋อ
BV
หรือว่าก็บอกว่าชุด 13,900 ก็ได้
ก็ได้ครับผม
นี่นะ
ชุดนี้
ถ้าดูในคลิปนะ
18 นิ้ว15 นิ้ว
อันนี้เป็น 15 นิ้วครับ
15 นิ้ว
15 นิ้ว
ครับผมกลาง 12 นิ้ว
12 นิ้ว
แต่แหลมตัวเดียวกันครับแหลมหัวจรวดเหมือนกัน
แหลมตัวเดียวกัน
จรวดหัวจรวดเหมือนกัน
ใช่ ตูดแม่เหล็กเหมือนกัน
ตูดแม่เหล็ก
ใช่ครับผม
เสียงกลาง นี่โอ้ นี่เอาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยเอาเลยโอ้โหเอาเลยโอ้โห โอ้โห อันไหน volume อ่ะ
อันนี้จะเป็น volume ครับเราใช้ volume นะครับผม
อันนี้ main volume เนาะ โอ้โหอันนี้เปิดแค่กลางเองใช่ไหมอันนี้
แค่กลางครับแค่นิดเดียว
กลางๆอันนี้คือซ้ายขวา
ใช่ครับแต่ปกติเราจะเปิดแค่นี้เพราะว่า power เราแรงอยู่แล้วครับ
แรง
ใช่
โอ้โหแล้วอันนี้ก็ pre cross ก็คือนี่
power แรงครับ ตัวนี้เสียง volume ครับ
แค่นี้เองนะ
ใช่แค่นี้เอง
ยังไปได้ไกล
ยังไปได้ครึ่งหนึ่งครับ
เหรอ
อย่าลองอัดให้ดูนะครับ
เดี๋ยวถ้าครับ
power ตัวเนี้ยเฮียเผื่อไว้
ฮะ
เผื่อไว้ลูกค้า
ฮะ
เพิ่มตู้
ลำโพงรับได้แน่นอน
เรารับ
รับได้ครับ
โอ้โห
ได้ คือ power เฮียเผื่อไว้นี่เล่นแค่ครึ่งแค่ไม่ถึงครึ่งนะ
ครึ่งเดียว ฮะ
ใช่ป่ะตัว
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดให้สัญญาณผมด้วยนะผมจะได้ออกไปห่างๆโอเค
ได้ครับ
โอเค
ครับ
เอาเพลงไหนพี่
นี่แหละฮะไปเรื่อยๆเลยครับได้หมด โอ้หลังคาเราโอ้โหหลังคาสูงฮะ อันนี้ที่โป่ง โอ้โหเนี่ย โอ้โหยังหนัก นี่เป็นที่โล่งนะฮะนี่ผมต้องอาศัยตอนเพลงเบาแล้วคุย <laughs> ที่โล่งเลยนะฮะเนี่ยผมจะให้เห็นว่าที่โล่งนะฮะเนี่ย เป็นโกดังโล่งเลยนะฮะโหเสียง มันยิ่งใหญ่ โอ้ย
อันนี้คือหลังคาสั่นหมดนะครับ
นะฮะ อันนี้เบสเราก็ยังไม่สุดลดได้อะไรได้เนาะ
ใช่ครับ ครับอันนี้คือยังไม่
โอ้โห โอ้โหเต็มที่นะฮะ นะ ผมหลบมาโกดังนี้นะฮะ อยู่คนละโกดังนะ
เสร็จแล้ว
นี่ช่วยกันช่วยกันนะฮะ
ช่วยกัน
ขออนุญาตเข้ามาถ่ายนะฮะนี่เราจะลองชุดนี้คือชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลย
มันใหญ่จริงๆนะฮะเนี่ยผม
อันนี้ชุดนี้เราจะเล่นเน้นเป็นสายนะครับ
ฮะ
แต่เราจะไม่ได้เล่นเป็นชุดUSB
เป็นบลูทูธอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็นชุดใหญ่
ตัวนี้ ใช่ครับเรา ใช่ครับ
เน้นอะไรนะ
หรือถ้าอยากได้แบบเป็นปีก็ได้ นะครับ
อันนี้คือมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือเราใช้เล่นเสียบโทรศัพท์เพราะว่ามันจะเป็นของพวกรถแห่
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่รถแห่เขาสไตล์เขาอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่
เสียบโทรศัพท์
แต่เขาใช้สาย
เขาใช่เสียบโทรศัพท์
เนี่ยมีคือสายนี่มีให้หมดเลย
ใช่มีให้หมดครับ
คือลูกค้าไปถึงปุ๊บพร้อมใช้เลย
ใช่พร้อมใช้ก็คือเหมือนเราลองกันอยู่ตอนนี้เลยครับ
รถแห่ รถแห่นี่มันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
ชุดนี้นี่โอ้โหใหญ่จริงๆนะฮะ
เอา
คือปีตัวเนี้ยทำให้รถแห่
เพลงรถแห่ เอาเพลงรถแห่ได้อยู่
พวกรถแห่
อ๋อ
รถแห่
เขาจะไม่ใช้บลูทูธเพราะมันเสียง
ใช่ใช่เสียงมันคุณภาพเสียง
เวลา
ตกไป
เสียงมันสะเทือนเนี่ยมันจะขาดขาดเกินเขาจะเน้นใช้สาย
อ๋อ ฮะ เขาจะเน้นสายคือเข้าผ่านสายอย่างเดียว
ของอะไรเดียวรถแห่
เน้นสายเสียบเอา
ได้เลยฮะอะไรก็ได้ฮะ
รถแห่ของพวก
นี่เรามาลองรถแห่กันเลยนะ
เอกซาวหรือว่าเป็นของ อะไรก็ได้
รถแห่เลยนะ
ไทย
รถแห่เพลงรถแห่มีลิขสิทธิ์ไหม
อืม
ฮะ มีปะ
ลองสักนิดนึงไม่ติดหรอก
ลองสักหน่อยนะ
เออเพื่อจะได้ FC ทุกคน
เดี๋ยวค่อยมาลองผม เนี่ยรถแห่นะฮะ
นะครับ
รถแห่นี้เขาส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเขาเอาอันนี้ไปวางบนหลังกระบะเลย
วางกระบะเลย
แห่เลยนี่หาเสียงได้เลยเนี่ย
หาเสียงได้เลย
เป็นชุด หาเสียง
เขาจะใช้เน้นใช้พวกสาว
ไปเลือกตั้งแล้วเหรอ
รถแห่บางทีเต้นกันดิ้นๆโทรศัพท์มันเลื่อนหมด
อ๋อ อ๋อโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
อ๋อแนวนี้
ครับแนวเบสหนัก
แนวติ๊กชึ่ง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 ใช่ไหม โอ้โหนี่ หนักนะฮะ
ๆเอาเพลงผมไหม
นี่เลยนี่แหละได้แล้ว
ได้ไหม เอาซาวพินก็ได้ซาวพินไอ้พวกไอ้นั่นอะ
เหรอ เหรอ
ซาวพินไอ้อะไรนะ
เหรอแล้วคุณมีไหมซาวพินลองเอามือถือคุณไหนคุณมีเน็ตไหมเนี่ย
มี นี่
นะ ได้งั้นเสียบมือถือใครก็ได้
ได้
เดี๋ยวซาวพินของคุณคุณมีซาวพินทำไว้บ้างไหม
มี อ่ะก็นะ
เฮียไปจบให้หมดนะ
นี่นะโอ้โห นี่ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ปรับเลยนะฮะกระเทือนมาถึงนี่แล้ว โอ้โหสุดยอด 20,000 กว่าบาทเองนะฮะ 22,000 เองนะฮะ นี่ส่งฟรีนะฮะเขาบอกส่งฟรี หรือจะมารับที่นี่ก็ได้เอารถกระบะมาขนก็ได้เนาะ หรือว่าถ้ากรุงเทพปริมณฑลมาดูแล้วก็ให้ไปส่งก็ได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเนาะ
เราไปส่งได้ครับ
ไปส่งให้เลยเนาะ ชุดใหญ่นี้เนาะ
ได้
มาตัวเปล่านะฮะมาดูได้นะขี่มอเตอร์ไซค์มาดูก็ได้แล้วก็เดี๋ยวให้ทางร้านไปส่งให้มัดจำไว้หน่อยนึง ถ้าต่างจังหวัดนี้เก็บเงินปลายทางเลยใช่ไหม
ใช่ครับเก็บเงินปลายทางครับเก็บ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ โฆษณาเป็นธรรมดาของ YouTube ครับก็ต้องให้เขาหน่อยเพราะว่า นี่อันนี้คือ อันนี้เครื่องคุณเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ลองดูนะ โอ้โห โอเคนะ โอ้แต่โอ้หนักดีเนาะ
หนักแน่น
นี่เปิด
คนละอารมณ์เลยอ่ะ
หนังกลางแปลงได้เลยนะ
ใช่
ผมนี่กี่วัตต์นะเนี่ย
อันนี้เป็นพันวัตต์ครับ
1,000 วัตต์เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ลำโพงซ้ายขวา
ใช่ครับซ้ายขวาครับ
โอ้โหนี่แค่เปิดเบาๆนะนิดเดียว โอ้โห โอ้โห สะเทือนนะ ต้องเดินออกเลย
ต้องถอยห่างเลยอ่ะ
ต้องถอยออกหน่อย สั่นไปหมด
เสียงหลังคานะพี่
นะ
อันนี้เสียงหลังคานะ กระเพื่อมอยู่นะ
<laughs>
โอ้แม่เจ้า
ฮะ เป็นไง โอ้แน่นเนาะ ถือว่าลูกใหญ่มากเลยเนาะ ตัวใหญ่มาก
เลื่อนใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร